นายสุบินสายงาม ผู้เข้าร่วมโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงและเป็นผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ การปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนำสู่ความสำเร็จ และเป็นวิทยากรประจำศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดล ที่ตั้งแปลงบ้านเมืองใหม่หมู่ 17 ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี พื้นที่ก่อนจะเป็นโคกหนองนาเคยเป็นพื้นที่นา สภาพเป็นดินร่วนปนทราย ยากต่อการเพาะปลูก ใช้เฉพาะปลูกข้าว เก็บเกี่ยวได้ปีละครั้ง ด้วยนายสุบินสายงามเป็นผู้มีความขยันหมั่นเพียร อยู่เป็นทุนเดิม จึงมีแนวคิดที่จะนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการพัฒนาพื้นที่ โดยเน้นหลักการพึ่งพาตนเอง และเริ่มลงมือทำตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เดินตามรอยพ่อ สานต่อสู่ความยั่งยืน เป็นหลักการพึ่งตนเอง ที่เน้นการสร้างรากฐานของชีวิตให้มั่นคง โดยเน้นหลักพอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็น ซึ่งเป็นคำสอนที่มาจากปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 จึงเป็นที่มาของการตัดสินใจเข้าร่วมโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ในปีพ.ศ. 2564 ได้ใช้พื้นที่จำนวน 3 ไร่ เข้าร่วมโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ได้ขุดปรับและพัฒนาพื้นที่ให้เป็น 3 ส่วนคือ ส่วนที่ 1 เป็นโคก ได้ใช้ส่วนนี้ในการปลูกพืชตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ โดยมีการปลูกป่า 5 ระดับ ไม้สูง ไม้กลาง ไม้เตี้ย ไม้เรี่ยดิน ไม้กินหัว ส่วนที่ 2 เป็นหนอง ขุดเป็นบ่อจำนวน 2 บ่อและคลองไส้ไก่ ใช้เป็นพื้นที่กักเก็บน้ำไว้ใช้ในยามฤดูแล้งและทำการเลี้ยงปลา ส่วนที่ 3 พื้นที่นา เป็นพื้นที่ลุ่มสำหรับปลูกข้าวและเลี้ยงปลา สามารถทำนาได้ทั้งนาปีและนาปลัง จากการจัดสรรพื้นที่ดังกล่าวทำให้มีผลผลิตตลอดทั้งปี เป็นการลดรายจ่ายของครัวเรือน มีการแบ่งปัน ไม่เน้นจำหน่าย เน้นการแบ่งปัน ช่วยเหลือดูแล สรรสร้างสังคม ช่วยเหลือเกื้อกูล
ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดลของผู้ใหญ่สุบินสายงาม ได้ขยายองค์ความรู้สู่ชุมชน โดยถือเป็นต้นแบบของการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต